สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้ เราจะมาสรุปนะครับ patch อัปเดตล่าสุดนะวันที่ 28 นะครับมีนาคม 2567 นะครับจริงๆ patch อัปเดตนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับจริงๆมัน ก่อนนั้นเนี่ยมันมี patch อัปเดตเล็กๆน้อยๆเนี่ยประมาณสัก2 patch แล้วนะครับรวมกับอันนี้นะก่อนหน้านี้ก็มีการอัปเดตนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปอันนี้ผมจะรวบยอดเลยแล้วกันนะครับ ก็สิ่งที่ มีการอัปเดตนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อัปเดตแรกเลยนะครับก็คือตัวละครซีโร่มีการปรับปรุง skill ใหม่นะครับไม่ใช่เป็นการปรับปรุงผลของ skill นะปรับปรุงแค่การใช้งาน skill นะครับ คราวนี้เราสามารถแตะที่ปุ่ม skill ของซีโร่นะครับ แล้วก็มันจะโหลดเขาเรียกว่ามันจะชาร์จให้เองนะครับจากนั้นแล้วกดปุ่มยิงนะครับมันถึงจะใช้งาน skill active ของซีโร่นะครับเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะ เรามาดูในส่วนของ skill skill ซีโร่นะครับ skill active นะหรือ skill ulti เราแตะหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการชาร์จให้เลยนะครับเราแตะอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการยกเลิกนะครับอันนี้บางคนเผื่อแบบมือลั่นไงมือลั่นไปแตะ โดน skill นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้มันต้องแตะค้างหรือเปล่าเนาะแตะค้างแล้วกดอีกครั้งถึงจะใช้ skill มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ขออภัยนะครับครั้งนี้ก็คือการใช้งาน skill ก็คือแตะปุ๊บมันจะเป็นการชาร์จ skill ทันทีนะครับถ้าเกิดเราต้องการใช้งานเราก็แค่แตะหน้าจอที่เป็นปุ่มยิงนะครับตามที่ท่านผู้ชมตั้งค่าไว้อยู่บริเวณไหน นะครับ แตะปุ๊บแล้วก็กด ปุ่มยิงนะครับมันจะเป็นการสั่งใช้งาน skill active ของ Zero ทันทีนะครับ นี่จะเป็นแค่เฉพาะ skill ของ Zero นะครับเพราะเขามีการอัปเดตมาแค่นี้จริงๆ <laughs> ต่อมาสิ่งที่ควรรู้เลยก็ปรับปรุงเกี่ยวกับระบบนะครับในส่วนของกราฟิกนะครับตอนนี้เขาสามารถเพิ่มในส่วนของ เขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ของภาพนะครับเราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้เหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะมาที่ตั้งค่าแล้วก็ Graphic and Effect เลื่อนมาล่างนะครับเราจะสามารถเลือกได้เลยนะเริ่มต้นแจ่มใส เย็นสบายสมจริงอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะการเลือกตรงนี้ก็จะมีผลในส่วนของสีสัน นะครับสีสันของตัวแผนที่หรือสีสันของ วัตถุต่างๆนะครับภายในหน้าจอมันจะแสดงมานะ ถ้าเกิดใครต้องการอยากให้มันแบบมองศัตรูง่ายๆผมแนะนำให้เลือกแจ่มใสเพราะว่ามันจะเพิ่มในส่วนของ ค่าความสดของสีนะครับเราก็จะเห็นศัตรูได้ชัดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นแล้วปวดตาก็สามารถเลือกในส่วนของ เย็นสบายได้มันก็จะ drop สีลงนะครับสีก็จะจางหน่อยก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วแบบปวดตาปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้สามารถเลือกได้นะสมจริงก็คือจะเป็นสีสันเหมือนสมจริงนะครับผมจะเลือกเป็นแจ่มใสเพราะว่า มันมองศัตรูง่ายดีนะสำหรับใครที่ต้องการอยากเห็นศัตรูง่ายๆนะครับ ก็ข้อที่5นะครับอันนี้ผมจะบอกแค่เฉพาะที่เราควรรู้เนาะอันอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกมันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งที่ผมอธิบายหรือสรุปมาให้ฟังเนี่ยจะเป็นสาระสำคัญที่ผู้เล่นต้องรู้นะครับเราจะสามารถเห็นระยะในส่วนของการใช้ skill ของโวล หรือไม่ก็คาเคน นะครับ สองตัวนี้ก็จะมีการบอกระยะขึ้นนะครับก็เราจะสามารถเห็นระยะ นะครับของ skill ที่พุ่งไปด้านหน้าไกลสุดก็คือมันจะเป็นแถบสีเหลืองๆนะ ก็มันจะมีบอกนะครับใน minimap เราสามารถเช็คใน minimap ได้เลยว่า skill ที่เราปล่อยไปด้านหน้าถึงด้านไหนโดยประมาณนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีการใส่ในส่วนของ Take Down ศัตรูด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คือปุ่ม Take Down ศัตรูนะก็อย่างเช่นศัตรูล้มอยู่เนี่ย เราสามารถ Take Down ศัตรูได้นะครับ ก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆ Call of Duty Warzone นะ <laughs> เหมือน Warzone Mobile เหมือน Take Down ศัตรูจากด้านหลังอะประมาณนั้น นะครับ ก็จะเป็นมีการเล่นแอนิเมชันหักคออะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอาจจะมีแอนิเมชันอื่นให้เราเติมซื้อก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแอนิเมชันตัวนี้นะก็จะเป็นการ Take Down นั่นแหละ การอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับก็มีไม่เยอะนะสำหรับอัปเดตวันที่ 28 มีนาคม 2567 ก็ผมก็สรุปแค่เฉพาะ สิ่งที่ท่านผู้ชมนะครับหรือผู้เล่นทั่วไปเนี่ยน่าจะควรรู้นะ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับการอัปเดต patch ล่าสุดนะครับวันที่ 28 มีนาคม 2567 ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใคร มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ